สวัสดีครับนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับผมวันนี้ก็นะครับเช่นเคยนะครับผมต้อง ขอสวัสดีนะครับผมเพื่อนๆพี่ๆสมาชิกนะครับทุกทุกท่านนะครับผมที่กำลังติดตามรับชมนะครับการ รีวิวสินค้านะครับผมวันนี้ก็ยังอยู่กับเรื่องราวของ Power Amp มือสองนะครับผมสภาพดีนะครับผมสภาพสวยๆนะครับผมการใช้งานปกตินะครับมาฝากให้กับสมาชิกเราได้รับชมกันอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามทุกช่องทางด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube นะครับลูกอีสานพันธุ์ข้าวเหนียวที่ท่านกำลังรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางนะครับผมคือช่องทางเพจ นะครับเพจก็ คมซาวบ้านเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับก็ยังคงรับซื้อแลกเปลี่ยนตีเทิร์นเหมือนเดิมนะครับสำหรับอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับเครื่องเสียงกลางแจ้งทุกชนิดนะครับพี่น้องครับใครที่เลิกกิจการนะครับผมใครที่ เบื่อแล้วนะครับผมอยากจะเปลี่ยนสินค้าท่านนะครับให้ เป็นรูปแบบของสินค้าตัวอื่นหรือว่าอยากจะขายขาดไปเลยนะครับก็ได้เช่นกันนะครับส่งรูปภาพส่งรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับผมมาได้ที่นะครับแอดไลน์นะครับเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ หก สาม ศูนย์ ห้า หก สี่ แปด เจ็ด หกนะครับผมนะครับแอดไลน์ได้เลยนะครับ วันนี้นะครับผมนำเสนอเป็น Power Amp หน้าข่าวนะครับเป็น Power Amp ประกอบนะครับงานดีมากแท่นนี้นะครับเป็นรุ่น สองพันสี่ นะครับหม้อแปลงลูกใหญ่ๆเลยนะครับผมแท่นนี้นะครับสวยๆใครได้ไปคุ้มแน่นอนนะครับตัวนี้สามารถขับสิบแปดนิ้วนะครับได้ถึง channel ละ สองดอกถึงสามดอกนะครับแน่นๆเลย นะครับสำหรับแท่นนี้เนาะนะครับขับกลางก็ได้นะครับผมขับเบสก็ได้นะครับผมน้ำหนักก็ประมาณสามสิบกว่าโลนะครับ Power Amp ขนาด สอง ยู นะครับตัวนี้ นะครับก็ถือว่าสภาพยังสวยนะครับผมสภาพก็ แปดสิบ อัพนะครับได้เลยเนาะนะครับใครที่กำลังมองหา Power Amp นะครับไว้ใช้การใช้งานนะครับไม่ว่าจะการขับเบส หรือขับกลางแหลมนะครับตัวนี้นะครับตอบโจทย์ได้นะครับทุกรูปแบบเลยนะครับเดี๋ยวเรามาชมงานนะครับชมงานสวยๆนะครับข้างในกันเลยนะครับ หม้อแปลงตัวนี้ลูกใหญ่มากนะครับอ่าลูกใหญ่มากเลย นะครับนี่ขนาดฝ่ามือเนาะนี่ยังใหญ่กว่าเลยนี่ นะครับผมหม้อแปลงลูกใหญ่ๆนะครับผมคาปามาตรฐานนะครับทั้งหมดหกตัว นะครับรวมไปถึงงานอะไรเกรดดีๆนะครับผมงานประกอบตัวนี้ครับทั้งหมดข้างละ ที อาร์ ทั้งหมดข้างละสิบสองคู่ นะครับสิบสองคู่ นะครับสวยๆนะครับตัวนี้นะครับมาชมในส่วนของด้านหลังเนาะนะครับโอ้นะครับตัวนี้ครับผมการจัดวางระบบระเบียบต่างๆนะครับผมสายไฟใช้งานนี่ มาตรฐานมาก นะครับใครที่กำลังมองหาอยู่ก็นะครับฝากเป็นอีกหนึ่งทางเลือกแล้วกันเนาะนะครับผมฝากเป็นหนึ่งทางเลือกแล้วกันขับเบสก็ได้ขับกลางแหลมก็ได้นะครับผมนี่คือในส่วนของด้านหลังนะครับช่วงนี้อาจจะย้อนแสงนิดนึงต้องขออภัยด้วยนะครับอ่าด้านหลังก็นะครับเหมือน Power Amp มาตรฐานทั่วไปนะครับผมแจ็คสายสัญญาณนะครับมีแจ็ค phone มีแจ็ค เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับแล้วก็สวิตช์โหมดนะครับมีมาให้สเตอร์ mono นะครับ ส่วนของแจ็คสายสัญญาณลำโพงนะครับผม Speakon มี นะครับดำแดงมีนะครับสะดวกสบายออกแบบมาได้ดีเลยทีเดียวนะครับอยู่ระยะห่างแบบนี้นะครับเห็นได้ชัดเจนเลยว่าซีกนี้ฝั่ง B ซีกนี้ฝั่ง A นะครับผมบางรุ่นก็จะติดกันมาหน่อยนะครับก็จะดูยากนิดหนึ่งนะครับ นี่เลยครับงานครับงานสวยมากนะครับท่านนี้ นะครับให้ชมใกล้ๆเลย นะครับการจัดวางระบบระเบียบต่างๆครับผมเกรดอะไรนี่เกรดดีมากนะครับเหมือนกับพวกแอมบริษัททั่วๆไป นะครับบอร์ดนะครับผม delay ต่างๆครับครบเลย นะครับโดยเฉพาะหม้อแปลงนี่ชอบมากครับผมลูกใหญ่จริงๆเลยตัวนี้ <laughs> นะครับอ่ะนะครับตามสไตล์ของ Power Amp ประกอบหน้าคาวนะครับผมก็นะครับสวยแน่นอนนะครับโดยเฉพาะตอนกลางคืนนี่ครับเปิดนี่ นะครับตรงนี้นะครับจะมีไฟสวยๆนะครับไฟโลโก้ นะครับสวยๆให้ชมด้วยนะครับ ใครที่ชอบแอมประกอบหน้าคาวนะครับก็สามารถจับจองกันได้เลยเด้อนะครับ รู้สึกว่าหน้าคาวนี่สมาชิกจะให้ความสนใจกันมากเลยทีเดียว นะครับอ่ะนะครับทีนี้นะครับเราจะมาทดสอบนะครับในส่วนของความปกติของ Power Amp นะครับผมว่าปกติดีทั้งสอง channel ไหมนะครับการใช้งานมีจี้มีฮัมไหมนะครับผมอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเลือก sound แป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะโอเคนะครับผมเลือก sound เรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้นะครับเราก็จะมาเปิด Power Amp กันนะครับ อ่า เรียบร้อยนะครับผมสัญญาณไฟนะครับผมทุกอย่าง Channel A Channel B นะครับแจ้งขึ้นหมดนะครับสัญญาณไฟ on ขึ้นนะครับผมไฟโลโก้สวยๆนะครับหน้าคราวตรงนี้สี อ่าออกออกสีชมพูนะครับผมสวยมากนะครับเอาทดสอบกันเลย Channel A นะครับ เร่งนิดเดียวนะครับผมแรงดีมากเลยท่านนี้นะครับ ไฟซิงเกิลไฟตามจังหวะนะครับผมก็ขึ้นทำงานปกตินะครับ โอเคนะครับผม Channel A ผ่านไปนะครับผมทีนี้มาทดสอบใน Channel B นะครับ สัญญาณนะครับซิงเกิลไฟตามจังหวะนะครับผมขึ้นปกตินะครับ โอเคนะครับผมสมบูรณ์แบบดีนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวเครื่องนะครับผมไม่มีจี้ไม่มีฮัมแน่นอนนะครับเงียบดีมากนะครับแล้วก็ในส่วนของ volume นะครับผมทั้งสอง channel นะครับผมปกติดีนะครับปกติดีทั้งสอง channel นะครับไม่มีอ่าไม่มีคอกไม่มีแคกนะครับตัวนี้นะครับก็ถือว่าสวยมากครับผมสภาพนี่สวยมากเลยนะครับข้างในก็นะครับยังถือว่ายังเป็นอะไรเดิมนะครับไม่มีการได้เปลี่ยนอารมณ์อะไรมานะครับยังไม่ผ่านมือหมอนะครับผมการจัดเรียงอะไรต่างๆนะครับครบสวยงามมาตรฐานมากนะครับสายฟงสายไฟนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่น่าใช้นะครับพัดลมระบายอากาศให้มาถึงสี่ตัวนะครับซีกละสองตัวนะครับหมุนปกติดีทั้งสี่ตัว นะครับอ่ะนะครับผมใครที่สนใจนะครับผมก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับกันเข้ามาได้เลยนะครับที่เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ หก สาม ศูนย์ ห้า หก สี่ แปด เจ็ด หกนะครับหรือท่านมีนะครับสินค้าที่อยากจะ นำมาแลกเปลี่ยนตีเทิร์นนะครับผมทางเราก็ยินดีนะครับแท่นนี้นะครับผมจัดไปในราคารากหญ้าเหมือนเดิมนะครับราคาที่ แปดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับผม แปดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับได้ power amp ที่ คุณภาพดีนะครับงานมาตรฐานไปใช้งานนะครับรับรองว่าลูกค้าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับฝากด้วยแล้วกันนะครับอีกหนึ่งช่องทางสำหรับเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับผมลูกอีสานพันธุ์ข้าวเหนียวและก็ช่องทางเพจนะครับคมซาวบ้านเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับฝากพี่น้องไว้ด้วยเด้อนะครับผมเราจะอัปเดตสินค้าใหม่ๆนะครับในแต่ละวันให้กับสมาชิกเราได้เข้ามาเลือกซื้อเลือกใช้กันนะครับขอบคุณสำหรับการเสียสละเวลานะครับผมมารับชมคลิปวิดีโอนะครับย้ำว่าเป็นการนะครับแนะนำสินค้ามือสองเป็นการทดสอบนะครับสินค้านะครับว่าถ้าสมาชิกท่านไหนที่สั่งซื้อกับเราไปนะครับได้สินค้าที่ ใช้งานปกติดีแน่นอนนะครับผมก็ขอบคุณมากๆแล้วกันนะครับคลิปนี้นะครับผมจากลากันไปนะครับผมคลิปหน้านะครับค่อยจะเจอกันใหม่ นะครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ